สวัสดีค่ะจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะคะ วันนี้นะคะเรามีบรรยากาศการขึ้นต้นมาให้เพื่อนสมาชิกชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการ เป็นการขึ้นต้น ส่งไปที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นสายพันธุ์หมอนทองกิ่งข้างนะคะจำนวน หนึ่งพัน ต้นค่ะ ตอนนี้นะคะเรารอระหว่างรอเพื่อนสมาชิกเราจะให้ ทุกคนได้ดูบรรยากาศการขึ้นต้นไปก่อนค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ต้นสวยๆเลยนะคะ อันนี้ไซส์ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ พันหมอนทองค่ะจำนวนหนึ่งพันต้นค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอ่าลำต้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ไซส์นี้กำลังพร้อมปลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ หนึ่งพันต้น
เป็นหมอนทองกิ่งข้างนะคะ สูงประมาณหนึ่งเมตร เป็นถุงเบอร์สิบเอ็ดถุงเบอร์ใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะขอเออเราจัดไว้ในล็อกละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยต้นเนาะตอนนี้นี่ก็เป็นเนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ยาวๆสวยๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใน LINE แอด kingpandurian หรือว่าในเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะคะ หรือใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมในเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า และยังมีเบอร์แอดมินอีกสองเบอร์นะคะ
ค่ะ เบอร์แอดมินนะคะ อ่า เบอร์แรก ศูนย์ หก สาม หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เบอร์ที่สอง ศูนย์ หก สาม หก ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง ค่ะ อ่า เดี๋ยวลองแอดมินลองหยิบมาดูต้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ลอง ลองดูให้ลูกค้าดูสักหนึ่งต้น นี่ค่ะ เป็นไซส์ ไซส์ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายคู่กับแอดมินนี่ค่ะ ใบสวยค่ะ สวยงาม ดูค่ะ ใบแข็งแรง พร้อมปลูกเลยนะคะ ไซส์นี้ นี่ค่ะ
หรือใครสนใจจะมาดูที่หน้าสวนมาได้เลยนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวตำบลแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีกับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ค่ะ หรือใครจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในเพจได้เลย แล้วตอนนี้นะคะเรามี โปรโมชั่นลงกล่องเนาะกับเดือนตุลาคมสำหรับใครที่สนใจเป็นสองต้นแถมหนึ่งต้นทุกสายพันธุ์นะคะสำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นบริการลงกล่องก็ได้นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลย หรือใครจะอยากมาดูหน้าสวนหรือว่าสั่งเป็นบริการรถเช่าแบบนี้นะคะเยอะๆแบบนี้ก็
ใช่ค่ะ
สามารถสอบถามเข้าอะไรนะเข้ามาคุยกันได้
ใช่ค่ะ เข้ามาทักเพจได้นะคะ เพจของเราชื่อว่าจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะคะ อ่า สวนเราคือสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ค่ะ อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีค่ะ ต้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า
เราพาไปดูบรรยากาศการขึ้นต้นค่ะ
ค่ะ
หน้าหนาวจะมาแล้วอ่ะ สัญญาว่า กูไม่อาบน้ำ
นะ
หน้าหนาวกูเคยอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ปีก่อนค่าน้ำเนี่ยลดไปเลยอ่ะ
สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจเราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ้าว
จะไม่บ่น บ่นออกจากกล้องเลย
วันนี้นะคะเราเอ่อ ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นต้นบรรยากาศกำลัง
หลังไม่อาบน้ำ
ขึ้นต้น
ใช่ค่ะ
จัดส่งลูกค้าที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจำนวน หนึ่งพัน ต้น จะเป็นเป็นหมอนทองกิ่งข้างนะคะไซส์สูงหนึ่งเมตรค่ะหนึ่งเมตรขึ้นเลยนะคะอันนี้ก็คือถ้าเทียบจากตัวแอดมินแล้วเนี่ย โหเมตรเมตรกว่าเลยเนาะเมตรเนี่ยเมตรกว่าเลยนะคะสูงสูงสวยๆแบบนี้
เมตรกว่า ใช่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใบงามๆเลยนะคะ กำลังพร้อมปลูกเลยค่ะ ไซส์นี้
แล้วซื้อกับเราไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องระบบรากสมบูรณ์แน่นอนสำหรับใครที่ต้องการไม้แข็งแรงนะคะมาที่สวนเราได้เลย
ใช่ค่ะ มีให้เลือกหลายไซส์นะคะ ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ต้องการไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็มีไซส์ใหญ่
อย่าเกะกะเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จห้าโมง
มีไซส์ใหญ่ ให้เลือกค่ะ ก็มามาดูได้ค่ะ
เดี๋ยวเวลากินเบียร์
มีราคาเริ่มต้นถ้าหน้าสวนนะคะ เริ่มต้นอ่าสามต้นร้อยค่ะ แล้วก็มีหลายไซส์ ลูกค้าต้องการไซส์ความสูงประมาณไหนก็
อีบอล
อ่าตามราคาค่ะ จะเป็นสองร้อย สองร้อยห้าสิบก็มีค่ะ
ฟ้า ฟ้า
พอแล้วจ้าพอแล้วจ้าโทรศัพท์อ่ะ
สาบานอะไรไว้เปล่า
นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ
กำลัง
วันนี้ก็รถ
แถว
ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมืดครึ้มมาเลยค่ะ
สวัสดี
ฝนก็
ฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ
ค่ะ เรา
อ่า ทีมงานบอกว่าฟ้าแรงนะคะ วันนี้จันทบุรีฝนตกแน่นอนค่ะ
จะแรงแล้วฟ้ามจะแรง
ค่ะสำหรับใครอันนี้เราจะมาพูดอีกรอบนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อกับเราได้เลยใน LINE แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนหรือว่าในเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะคะหรือไม่หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าแล้วก็จะมีเบอร์แอดมินอีกสองเบอร์ค่ะ
ค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หก ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะทักมาได้เลยหรือว่าติดต่อสอบถามมาคุยกันก่อนก็ได้มีทั้งบริการรถเช่าแบบนี้นะคะหรือว่าลูกค้าสนใจมาดูที่หน้าสวนสวนของเรานะคะอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะหรือท่านใดสนใจบริการลงกล่องลงกล่องของเราตอนนี้มีโปรโมชั่นสองต้นแถมหนึ่งต้นทุกสายพันธุ์นะคะ
ใช่ค่ะ ก็อ่าวันนี้นะคะก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้า ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บรรยากาศก็คือฝนจะตกแล้วค่ะ ก็คืออ่าใกล้ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะใกล้จะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนค่ะ สวนลุงหมูป้าตุ้ย วันนี้นะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้างๆ